Nothing in this whole wide world doesn't mean a thing if I ain't got you with me, baby. Yeah.
How's it? How's it, Alex? It's fine? Do it again?
Okay, sorry about this, but it's just not coming through the desk at the moment, and I don't know what's going on here. Okay, so just hold on one second. If you just do some talking, that'll be fine as well.
Okay.
Thanks. Sorry about this.
Okay. Okay.
ครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 5 5 หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำใจ สุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นเดินตัวก้าวไป จะรับใช้พระองค์ จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา
Okay.